สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนของน้องแอ้มชลธิชาสำหรับวันหยุดวันนี้นะครับ น้องแอ้มได้ไปขอพรท้าวเวสสุวรรณที่สำนักสงฆ์แก่งคันสูง ซึ่งเป็นสถานที่ที่พุทธศาสนิกชนสามารถไปกราบไหว้บูชา องค์ท้าวเวสสุวรรณและไปเที่ยวเล่นน้ำที่แก่งคันสูงได้เช่นกันนะครับ วันนี้น้องแอ้มไปกับคุณยาย ในการขอพรท้าวเวสสุวรรณนะครับ เป็นการขอพรที่สำเร็จผลอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน ไม่ว่าจะเป็นพรใดอันประเสริฐ ก็ขอให้น้องแอ้มมีความสุขสมหวัง ดังปรารถนา มีผลสำเร็จทุกประการ เดินทางปลอดภัย มีผู้ใหญ่รักและเอ็นดู ขอให้มีงานเข้ามามากมายเลยทีเดียวนะครับ และถ้าหากคุณผู้ชมอยากไปเที่ยวในวันหยุดก็สามารถไปเที่ยวได้ทุกวันที่แก่นคันสูงอำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ และขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวัง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยเงินทองกันทุกคนนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากท่านวิรเชษฐ์น้องแอนฟิล ชินวังโส สวัสดีครับ